สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ride Thailand ช่องที่พาทุกคนไปรู้จักกับโลกของยานยนต์ยุคใหม่วันนี้เราจะพาไปพบกับรถ SUV Hybrid รุ่นล่าสุด จาก BYD ที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ทั่วเอเชียกับเจ้านี่เลยครับ BYD Sealion 6 หรือบางตลาดเรียกว่า Sealion 06 รถ SUV ที่ผสานเทคโนโลยีไฟฟ้าและเครื่องยนต์เบนซินได้อย่างลงตัวพร้อมดีไซน์สุดล้ำและสมรรถนะที่ทำให้คู่แข่งต้องเหลียวหลังแน่นอน ลองจินตนาการถึง SUV ขนาดกลางที่ดูหรูหราสปอร์ต แต่ก็มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Sealion 6 คือคำตอบนั้นครับ ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมของการออกแบบตัวรถใช้เส้นสายที่คมชัด และมีความโฉบเฉี่ยว แบบ Ocean Aesthetics Design ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BYD ด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าทรงปิดเรียบสไตล์รถพลังงานทางเลือก มีไฟหน้าเลดแบบ Adaptive ที่ดีไซน์ให้คล้ายตาปลาฉลามดูดุดัน และเฉียบคมเมื่อเปิดไฟกลางคืนมันให้ความรู้สึกเท่แบบมีระดับจริง ๆ ส่วนด้านท้ายรถจะเห็นไฟท้ายแบบ full LED ที่เชื่อมต่อกันเป็นเส้นเดียว ให้ความรู้สึกกว้าง และล้ำสมัยเส้นโครเมียม และ diffuser ด้านล่างช่วยเพิ่มความรู้สึกสปอร์ตได้ดีมาก ขนาดตัวถังของ Sealion 6 อยู่ที่ประมาณ 4.8 เมตร ยาวกำลังดีไม่ใหญ่ จนเกินไปสำหรับเมืองไทยทำให้ขับง่ายแม้ในกรุงเทพแต่ก็ยังคงความกว้างขวาง ภายในห้องโดยสารได้เต็มที่บนล้ออัลลอย ขนาด 19 นิ้วที่ดูแข็งแรง และมีน้ำหนักเบา BYD พยายามออกแบบให้รถรุ่นนี้ดูเรียบหรู และมีความเป็นพรีเมียม Daily SUV ที่ใช้ได้ทั้งในเมือง และเดินทางไกล มาดูที่หัวใจของ Sealion 6 กันครับ นี่คือ SUV แบบ Plug-in Hybrid ที่ใช้เทคโนโลยี DM-i Super Hybrid ของ BYD เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงมีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า FWD และรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ซึ่งรุ่นท็อปจะให้กำลังรวมสูงสุดถึง 324 แรงม้าแรงบิดกว่า 550 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าขับสนุก และตอบสนองทันใจสุดๆ แม้จะเป็น SUV ที่เน้นความประหยัด แต่พอลองเหยียบคันเร่งในโหมดสปอร์ตมันให้อารมณ์คล้ายรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบเลยครับ ตัวแบตเตอรี่ที่ใช้คือแบตเตอรี่ Blade Battery ของ BYD ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย และอายุการใช้งานยาวนานรุ่นนี้มีความจุประมาณ 18.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงทำให้วิ่งด้วยพลังไฟฟ้าล้วนๆได้ระยะทางราว 100 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับในชีวิตประจำวันโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลย ก็ได้ และถ้าขับแบบผสมเครื่องยนต์เบนซิน รวมกับไฟฟ้าจะมีระยะทางรวมสูงสุดกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อการ เติมน้ำมันหนึ่งถังบอกได้เลยว่าสบายใจทุกการเดินทางแน่นอน อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ราวๆ 5.9 วินาที ในรุ่น AWD ถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV Hybrid ในระดับนี้ส่วนรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าจะอยู่ที่ประมาณ 8.5 วินาที ซึ่งก็ยังถือว่าทำได้ดีเยี่ยมเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota RAV4 Hybrid หรือ Honda Control VE HEV ที่มักจะอยู่ราว 9 ถึง 10 วินาทีจุดเด่นอีก อย่างคือระบบกันสะเทือนที่จูนมาให้ขับนุ่ม แต่มั่นคงให้ความรู้สึกแน่นหนาเวลาขับทางไกล หรือเข้าโค้งแรงๆ เข้าไปในห้องโดยสารบอกได้เลยครับว่านี่คือจุดที่BYDทุ่มสุดตัว interior ของ Sealion 6 ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถหรูยุโรป เบาะนั่งหนัง Nappa นุ่มสบายพนักพิงศีรษะและที่รองน่องปรับไฟฟ้าได้ ส่วนกลางคอนโซลจะมีหน้าจอขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทาง จาก DYN Audio ให้เสียงชัดใสส่วนหน้าจอผู้ขับเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลการขับขี่พลังงาน และโหมดต่างๆ ได้ครบถ้วน เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยของ Sealion 6 ก็จัดเต็มครับมีระบบช่วยขับอัตโนมัติขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Detection ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ รวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้จอดรถได้ง่าย และปลอดภัยมากขึ้นมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติในบางรุ่นด้วยถือว่าBYDไม่ได้มาเล่นๆกับ SUV รุ่นนี้จริง ๆ ระบบแอร์เป็นแบบ Dual Zone พร้อมฟังก์ชันกรองอากาศ PM 2.5 เหมาะมากสำหรับคนเมืองไทยที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพส่วนหลังคาเป็นแบบ Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่ที่เปิดได้ทำให้ห้องโดยสารโปร่ง และหรูหราขึ้นอีกขั้น มาดูเรื่องราคากันบ้างครับสำหรับตลาดเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทย ราคาคาดว่าจะอยู่ราวๆ 1.4 ถึง 1.7 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยถ้าเทียบกับสเปค และเทคโนโลยีที่ให้มาต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะคู่แข่งในระดับเดียวกันเช่น Mazda CX-60 PHEV หรือ Honda Control VE HEV มักจะมีราคาแพงกว่านี้ แต่กลับมีสเปคแรงน้อยกว่า เมื่อพูดถึงการขับขี่จริง Sealion 6 ให้ความรู้สึกคล้ายรถไฟฟ้า EV มากกว่า PHEV ด้วยซ้ำ เพราะแรงบิดของมอเตอร์มาแบบทันใจ และเสียงเครื่องยนต์เงียบมากช่วงเปลี่ยน จากไฟฟ้าเป็นน้ำมันทำได้เนียนจนแทบไม่รู้สึก ถือว่าเป็นหนึ่งใน SUV Hybrid ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมที่สุดในตลาดตอนนี้ BYD เองตั้งใจให้ Sealion 6 เป็นรถสำหรับคนที่ต้องการก้าวสู่ยุคไฟฟ้า แต่ยังไม่อยากทิ้งความสะดวกของเครื่องยนต์เบนซินมันคือทางสายกลางที่ฉลาด และใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันไม่ต้องกังวลเรื่องสถานีชาร์จไฟ แต่ก็ยังประหยัดพลังงาน และรักโลกได้เหมือนรถ EV และถ้าใครสงสัยว่า Sealion 6 แตกต่างจาก BYD Seal หรือ Atto 3 อย่างไรคำตอบคือ Sealion 6 มีขนาดใหญ่กว่าขับสบายกว่า และเป็นแนว SUV เต็มตัวเหมาะกับครอบครัว หรือคนที่ชอบเดินทางไกลส่วน Seal จะออกแนวสปอร์ตซีดาน และ Atto 3 จะเป็น crossover ขนาดเล็กมากกว่า โดยรวมแล้ว BYD Sealion 6 คือการยืนยันว่า BYD ไม่ได้แค่ทำรถไฟฟ้าที่ดีแต่ยังสร้างรถยนต์พลังงานผสมที่ตอบโจทย์ได้ทุกด้านทั้งดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัย และราคาที่เข้าถึงได้สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV Hybrid ที่ล้ำสมัยประหยัดพลังงาน แต่ยังให้feel หรูหราและขับสนุก Sealion 6 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับรีวิว BYD Sealion 6 จากช่อง Ride Thailand หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ที่เราจะนำมาฝากกันอีก เร็วๆนี้แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ